พูดเรื่องงูเห่าให้ฟังหน่อยได้ไหมตอนนี้จริงๆเลยนะ
เอ อ อาจารย์สุขุมอยากทราบ
โผล่กันเต็มเลยว่ะ
โอ้ยัวเยียเลยวัวคือตอนนี้จริงๆมันมันไม่ถึงกับวัวนะผมว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้ว
อ่า
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติที่สสนะแต่พรรคเพราะสภาพพรรคในวันนี้เนี่ยมันไม่มีเราจะเห็นสสย้ายพรรคกันเยอะไง
ค่ะ
อืม
เออก็เหมือนกับวัวย้ายย้ายคอก คอกไหนหญ้าดีหญ้าเขียวจะอุ่มก็เข้าคอกนั้นไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่วัวแล้วตอนนี้ทุกคนเปิด ดูที่สสแต่ละพรรคเนี่ยตอนนี้นะไปอยู่พรรคนู้นไปโผล่พรรคนี้ไปโผล่พรรคนั้นคือไปแสดงเจตจำนงว่าเที่ยวหน้าจะลงพรรคนี้แล้วทั้งทั้งที่
ยังอยู่พรรคเดิม
ยังอยู่ในพรรคเดิมเพราะเขารู้นี่อีก สามสี่ เดือนมันมันจะเลือกตั้งแล้วนี่มันจะยุบสภาแล้วก็ย้ายพรรคไง
มันไม่น่าเกลียดและเสียมารยาทเหรอคะ
แล้วมันจะมีมารยาทอะไร พรรค นักการเมืองไทยคำนึงมารยาทตรงไหนผมจะถามนี่
อ๋อพี่เทพ
หน้าด้านด้านได้อายอด ลิ้นสองแฉก สับปรับตบัดสัตว์
อุ้ย
เอออาจารย์ไปดูดิมีหมด
หน้าจ้องที่ฉันนี่คือว่าฉันเหรอ
เปล่าบอกให้อาจารย์ฟัง
เอาเหรอโอ้โหจริงจังมากเลย
รุ่ง
แล้วอย่างเงี้ยไอ้คำว่าจรรยาบรรณของนักการเมืองเนี่ยมันล้วงมาได้ก่อนพฤติกรรมก่อนที่จะเข้าไปเป็นสสไหม
ครับ จรรยาบรรณ
อ่า
คือนักการเมืองยุคนี้เอาอย่างนี้ว่านักการเมืองยุคนี้สักกี่คน ที่เป็นนักการเมืองอุดมการณ์
อืม
เพราะอะไรเพราะผมบอกอยู่แล้วว่าในสภานี้นะสสคนไหนที่บอกกูไม่ซื้อเสียงเนี่ย มาเลยผมจะพาไปสาบานวัดพระแก้วและผมใจตายเกือบทั้งสภาก็แล้วกันนะ เออเพราะฉะนั้นจรรยาบรรณเนี่ยนะ
ไม่เอาสิ
<laughs> ไม่มี
ไม่เอาสิ
เออตอนนี้นักการเมืองทุกคนคิดไงว่าอะไรว่าทำอย่างไรให้ได้สสกลับมาเพราะเขารู้
ค่ะ
นักการเมืองเหมือนกับไก่ชนไงตัวไหนชนะราคาเป็นแสนเป็นล้านไอ้ตัวไหนแพ้เนี่ยนะ ต้มให้หมากินหมาก็ยังไม่กินเลยเพราะเนื้อมันเหนียว
อ่า อ่าโอเคโอเค
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ